ตอนนี้ก็ แย่งกัน แย่งกันแล้วตอนนี้
เฮ้ยลูกค้าอย่ารับทุเรียนพี่ญานะ
ไม่ได้แต่แถมไปได้ไหม
ร้านปิดยังจะมาอีกเหรอ
ไม่ให้นะไม่ให้
ไม่ให้
ไม่ให้
แต่ว่าแถมใส่ไป
แถม
เออให้ให้ไป
แถมทำไมล่ะเดี๋ยวเขาก็บ่นว่าไม่อร่อย
เอาเปล่า ลูกใหญ่เนื้อสวยมากเลย
โอ้โห
พวงมณีนะเนี้ย
ของใหญ่วันนี้มี
อืมเหนียวหวาน โคตรอร่อยชิมลูกค้าชิมเฮ้ยหวานเจี๊ยบอ่ะ
เทียบเลย
ได้
โอ้ลงเลยก็มี
สีนี้ไม่เอาสีนี้ไม่ขาย
อ่ะ สีนี้กินฟรีได้แต่ขายไม่ได้นะว้ายมีแต่เม็ดมีแต่เม็ดไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยไม่เอาไม่กิน กินฟรีก็ไม่ให้
ไม่เอาไม่เอา
ไม่อร่อย
ไม่เอาไม่เอา
เพี้ยงทิ้งไป
เออเบี่ยงทิ้งไป
เฮ้ยลูกนี้ได้ นี่มันต้องอย่างนี้
โอ้นี่
เออ
เหลืองๆเลย
อ่ะ
เอออันเนี้ยได้นี่ได้
อ่ะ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 
อยากกินทุเรียน ที่แบบว่ามาแล้วไม่ผิดหวังอะเนาะเพราะว่าตัวไหนที่ไม่ดีพี่ญาก็จะโยนออก
ครับ
เพราะว่าพี่ญาจะพูดกับเจมดเสมอว่าถ้าของไม่ดีไม่ต้องเอามาขาย
ครับ
เนาะพี่ญารับประกันให้แล้วมาเลย
นี่ ครับ
ร้อยสี่สิบเก้า
ร้อยสี่สิบเก้าบาท แล้วพี่ญาอยากให้ลูกค้าได้กินของถูกใช่ไหม
อันนี้ชะนี
พี่ญาก็เลยบอกเจมดให้ขายเก้าสิบเก้า แต่เจมดบอกว่าพี่ญาจ่ายส่วนต่างไป
เจมดบอกเจมดบอกหรือพี่ญาบอก
เราจ่ายให้ไปแล้วเมื่อเช้า พี่ญาเลยเป็นคนบอก
อ๋อ หน้าเห็นไหมเห็นไหม
เพราะเจมดไม่ยอม เจมดบอกว่ายังไงฉันต้องได้โลละร้อยสี่สิบเก้าไง
มัน มันจะขาดทุนไงพี่ญาก็เลยเติมให
อ่า พี่ญาก็เติมให้กิโลละห้าสิบบาท
้ เออ
ลูกค้าก็เลยติมขนาดนี้ไง
เพื่ออะไรเพื่อถามสิเพื่ออะไร
ก็เพื่อทุกคนเนี่ยแหละ
เพื่อมวลมนุษยชาติวันนี้ได้ศัพท์ใหม่นะ
เยี่ยมดหน้าบาน สามตันวันนี้เยี่ยมดหน้าบานเลย
เพื่อลูกค้าอย่างเดียวไม่ได้ต้องมวลมนุษยชาติมันดูอลังดี
ใช่ เนี่ยดูดิพี่ตุ๊กดูสีแต่ละลูกดิ
ค่ะ อ่ะอ่ะคิวห้าสองอ่ะ
นี่นี่ให้ดูนี่นี่ เป็นอย่างนี้ทุกลูกเลยนะ
คิวอะไรคะ
หกสิบสอง เหลืองหมดเลยนะครับ
อ่าถ้าไม่ถ้าไม่เหลืองนี่คือดีดอก นี่นะ
อ่ะ
ต้องเป็นสีนี้ทุกลูก
อ่ะ
ถ้าไม่ได้สีนี้เจ๊มดไม่ขาย
อะไร นี่คิวอะไรคะ
โอ้ดูดิ
ขอหกสิบก่อนค่ะมามาของเขา
เฮ้ยอยากกินลูกนี้เจ๊มด
เดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่ไปหยิบมาพาไหมพี่ญากินหน่อย
เอาเอาเอา
ไม่เป็นไรได้ทุกคน อันนี้คันที่สองนะพี่ตุ๊กคันแรกหมดไปแล้ว อันนี้คันที่สองโน่นโน่นโน่น นี่อันนี้กระดุมนะ
กระดุมเหรอ
ไม่ใช่พวงมณีพวงมณี
อาพวงมณี
พวงมณี
โอ้ยสุดยอดดูสีดิ
พวงมณีก็จะลูกเล็กๆไงพี่
นี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
พวงมณีนะเนี้ย
ของใหญ่วันนี้มี
อืมเหนียวหวาน โคตรอร่อยชิมลูกค้าชิมเฮ้ยหวานเจี๊ยบอ่ะ
เทียบเลย
นี่สามสิบเจ็ดมาอีกแล้วเมื่อกี้สามสิบเจ็ดเพิ่งไปเมื่อกี้
ไม่พวงมณีมันไอ้นี่อยู่แล้วไง
แต่แรกก็เมื่อกี้แสดงว่าคนเมื่อกี้ก็เป็นรอบสองกันดิ
อะไรอะไรอะไรยังใช่ใช่ยังยังบนรถอะบนรถพวงมณีนี่แหละ
พวงมณีอร่อย
บนรถนั่นแหละ
ลูกเล็ก
นี่สามเจ็ดมาอีกแล้วเนี่ย
จิ๋วแต่แจ๋ว
ฮะ
เมื่อกี้สามเจ็ดเพิ่งไปเมื่อกี้เนี่ยเนี่ย
แต่แรกเลยเปิดตอนแรกเลย
เขาเขาไปซื้อน้ำพริกมา
จิ๋วแต่แจ๋ว
อ๋อ
อันนี้ดิบนะคะ
มันโคตรหวานเลยหวาน
ได้กี่วัน
สักสองสามวัน
ได้
โอ้ยอันนี้อร่อยมาก อันนี้อร่อยมาก เอาไปแบ่งกันไปแบ่งกัน ไปแบ่งคนละเม็ด
โอ้ยลูกนี้กระจิ๋วหลิว
ไม่เจ๊ข้างหนึ่ง
น่ารักจัง
จิ๋วแต่แจ๋วเจ๊มด
โอ้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แหก แกะแกะ
สีนี้ไม่ได้สีนี้ไม่ได้
ได้
โอ้ลูกเล็กก็มี
สีนี้ไม่เอาสีนี้ไม่ขาย
อะ สีนี้กินฟรีได้แต่ขายไม่ได้นะว้ายมีแต่เม็ดมีแต่เม็ดไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยไม่เอาไม่ไม่กิน กินฟรีก็ไม่ให้
ไม่เอาไม่เอา
ไม่อร่อย
ไม่เอาไม่เอา
เพี้ยงทิ้งไป
เออเบี่ยงทิ้งไป
ไม่ดีไม่ขายร้านเราอ่ะ
อะ อันนี้แข็ง
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เพี้ยง
ได้ได้อ้าวลูกว้ายตายแล้ว
ไม่ได้ เพราะมันไม่ได้อ่ะ
ตายแล้วตายแล้ว
พี่ยาว่าไม่ได้มันก็ไม่ได้ แต่ยังมันเสียดายทุเรียน
ตายแล้ว
เฮ้ยลูกนี้ได้ นี่มันต้องอย่างนี้
โอ้นี่
เออ
เหลืองๆเลย
อ่ะ
เออเนี่ยได้นี่ได้
อ่ะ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 
พี่ยาบอกว่าไม่ได้ <laughs> มดเสียดาย เฮ้ยพี่ตุ๊กพูดหวานเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยมันหวานแบบ
ครับ
หวานเจี๊ยบอ่ะเอาไป
สองลูกสองลูกสองลูกนี่แข็งนะ
เอาลูกนี้ด้วยเหรอลูกนี้ด้วยเหรอ
แข็งแข็ง
แข็งไม่เอาออกไป
ไม่ลูกค้าเอาลูกค้าเอาใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกพี่
เจ๊มดบอก เจ๊มดบอกแม่พี่ยาเฉาะแล้ว
<laughs> เอาไปไปไป
คิดตังยัง
ด้านป้ายอยู่นั่น
เอาไปคนนี้คนนี้เจ้าของคือใคร
นี่นี่อยู่นี่
ไปยืนรอจ่ายตังตรงนู้น
คู่นี้ดิบนะแก้วคู่นี้ดิบ
เดี๋ยวรอด้วย เอาเข่งมาอีกใบหนึ่ง
เอาไป
เอาไป
มา
ไปไปเอาเอาทีละคนทีละคน หมดไปแล้วหนึ่งตันเมื่อเช้าเนี้ยตุ๊กยังไม่มา
กินพรุ่งนี้ได้นะ มันยังห่ามนะมันห่าม
อันเนี้ยตันที่สอง
อันนี้พันอะไรคะเนี่ย
คนมาตั้งตั้งแต่เช้าเลยนะ
ชะนี
ก็ไม่ได้
เนื้อด้วยดิครับ
มันช้าตรงนี้มันไม่ได้ช้าที่คนคิด
ใช่ มันต้องเช็คเนื้อมันต้องเช็คเนื้อ
อ่าเอาสองลูกกรีดให้ด้วย
ถ้ามันไม่เช็คเนื้อ
ของใครของใคร
ของนี่
อ่ะ
คิวที่หกสิบสองใส่บินไป
ลูกใหญ่เนื้อสวยมากเลย
โอ้โห อันนี้พันธุ์อะไรครับ
อ่าชะนีค่ะ
ที่นี่เหรอ
เมื่อวานเนี่ยที่พี่ยากินลูกสุดท้ายอ่ะ
โอ้
เนื้อมหัศจรรย์มาก
ใส่บัตรคิวในเข่งมาด้วยนะคะ
สุดยอดเลยลูกนี้ เป็นสิบโลแล้วมั้งครับเนี่ย
ส่วนใหญ่ดิบนะคะลูกค้า
<laughs> ไม่ถึงเหรอ ปาดลูกใหญ่มาก
สองสามวัน
เก้าสิบเก้าบาทนะครับ
อ่ะไป แล้วก็บ้านนี้นะเลือกแต่กินห้าเต็มโอ้ยว้าว
นี่
ว้าวบัตรคิวรับตรงไหนคะ
คิวแล้วตรงนี้จะวนไป
ถึงห้าสิบมาแล้ว
สิบกว่าจะยังมีมา
ไม่ไม่เขาไปเอาน้ำพริก
สิบกว่าเขาไปซื้อน้ำพริกมา
เฮ้ย ไอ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 
อันนี้แข็งนะ
ไอตังไอตังไปไหนวะ
แข็งนะ
อยู่ตรงนี้ตลอดเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นลูกค้าอย่าลักทุเรียนนะ เฮ้ยลูกค้าอย่าลักทุเรียนพี่ยานะ
แล้วลูกนี้กินวันไหนแล้ว
พรุ่งนี้
อ๋อโอเคใส่ไป
เมื่อกี้ลูกค้าเอาเข้าไปไม่จ่ายตังค์ อย่าลักกันนะ
โอ้ยไม่ได้เอ็ก
เนี่ยมันต้องเช็คนะฮะถ้าเรา
มัน
เฮ้ย
ไม่ไป
ต้องเช็คไง
เจ๊มด
เสร็จเลยครับ
รักพี่ยาได้แต่อย่ารักทุเรียน
เออ ขาวเลยพี่มันขาว มันต้องเช็คครับ
มันช้าคนนี้ไม่ได้ช้าคนปอกอันนี้กินพรุ่งนี้นะคะลูกค้า
กินพรุ่งนี้อ่านี่กินพรุ่งนี้ได้นี่สวย
อันนี้กินพรุ่งนี้นะ
ซื้อแถมป้ายไง ไปเรียนกาแฟไป เออเดี๋ยวพี่ยาขายให้สองหมื่น พี่ยาซื้อมาห้าหมื่นนะ
เอา เอาพี่เรียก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 คิวต่อสิ
มาเรียนก่อน
เรียกคิวต่อให้ที
ต่อไป
พี่เสียหายไปแล้วหนึ่งนะของพี่
อันนี้ห้าเจ็ดใช่ไหมห้าเจ็ดห้าแปดมายืนรอเลยค่ะ ห้าแปดโอ้ห้าแปดยืนรอเลยค่ะ ครบยังห้าเจ็ดครบยัง
ยังยังหมดนี่เลยเนี่ยมันช้าคนนี้เนี่ยไม่ได้
แล้วช่างช่างบนเก่งเลยเหรอ
ไม่ได้ช้าคนอื่นนะ
เจ๊มด
ฮะ ไม่ไม่
อ๋อช่างแล้ว
มีเล็กไปไหนแล้ววะ
มันใช้ตรงดูเนื้อไง
มันต้องเช็คค่ะไม่เช็คไม่ได้นะ
อืมต้องเช็คเนื้อฮะ ต้องเช็คเนื้อต้องเช็คเนื้อ
ไม่เช็คเจมดก็ไม่ยอมนะเดี๋ยวไปด่ามงด่ามาโดน
ใช่
ลาม่ากับพี่ยาไง
พี่ยา เออพี่ยาดิไม่ใช่เจมดนะเอาไป
เขาเขาไม่ได้ลาม่ากับเจ๊มดนะ
ใช่อะ
เขาลาม่ากับพี่ยานะ
ครับ
ใช่เพราะฉะนั้นเราไม่ปล่อยนะเมื่อคืนก็อ่านคอมเมนต์
โอ้สวยสวย
ให้อะ
เช็คเช็คดีกว่าเช็คดีกว่า
เช็คดีกว่า
เช็คดีกว่า
ครับ
ช้านิดนึงแต่ได้ของดีไง
ใช่ใช่
มันช้าที่คนนี้เนี่ย
มันไกลด้วยครับมันไกลด้วย
พี่ตุ๊ก
อ่ะใช่ไหม
เจ้าเดียวกัน
สุดยอดนะ
ยอดเลยช่วงนี้
หมัดเยี่ยว
เนื้อสวยงามเลย
เมื่อวานเนี่ยมาฉกไปสองลูกสุดท้ายอะจำได้ไหม
เมื่อวานก็มา
อ๋อ
เมื่อวานร้านปิดแต่ลูกค้าแห่มาซื้อทุเรียน
ลูก ลูกนี้ลูกนี้ไม่ได้แต่แถมไปได้ไหม
ใช่แล้วครับ ร้านปิดยังจะมาอีกเหรอ
ไม่ให้นะไม่ให้
ไม่ให้
ไม่ให้
แต่ว่าแถมใส่ไป
เออถ้าไม่ดี
แถม
ไม่ดีไม่ให้
เออให้ให้ไป
แถมทำไมล่ะเดี๋ยวเขาก็บ่นว่าไม่อร่อย
เอาเปล่าเอาเปล่าแต่ไม่ได้
ไม่อร่อย เอาอีก
มันไม่อร่อยนะ
ขายนะ
โอเค
เอาเหอะ
เอานะเออไม่อร่อยแล้วอย่ามาว่าพี่ยานะ
เอาเหอะ
เออไม่ไม่เอา
เออ
พี่ยาจะเฟี้ยงทิ้ง
สองลูกสุดท้ายจะมา
แน่ถ้าลูกไหนไม่เหลืองพี่ยาจะเฟี้ยงทิ้ง
ไม่เอาเลยเหรอ
เวียงไปแล้วนะ
เออ พี่ยาไม่เอาเลยแต่จะมดแถมลูกแถมอย่าไปอย่าไปกินนะ
เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ตอนลูกมัน
อันนี้ห้ามห้ามห้าม
เนี่ย ห้ามห้ามนะฮะ
อ่านหน่อยไม่เป็นไร
อันนี้แข็งหน่อยนะ
เอาไปทิ้งไว้เดี๋ยวก็นิ่มครับ อากาศมันร้อนด้วย
ถ้าสีไม่สวยเราไม่ขาย อันนี้ห้ามห้าม
ห้าม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยน
เอามามานี่ไปเฟี้ยงทิ้ง
เอาเคลี้ยงเลยเอาไปเคลี้ยงโน้นโอ้
ขาย
โห
เฟี้ยงทิ้งไม่ขาย
ไม่ขายนะ
ไม่ดีไม่ขายร้านเรา
อ่ะ
อ๋อไม่ดีไม่ขายเอา
เอาจับจับจับพี่ยาจับให้หน่อย
จับจับจับ โอ้ยอันนี้ดีอันนี้เละอันนี้เละ
อ่ะโอเคเอาไป ไป
เละเละไม่เอา
ดีเอาเขาเอาอย่าใจเย็น
เอาเหรอ
อันนี้ใจเย็นใจเย็นอย่าเคลี้ยงหมด
อยากจะเปี้ยงหมด
เอา
เก็บตังค์ก่อน
โอ้ยแข็งอันนี้แข็งกินพรุ่งนี้นะ
ไปเก็บตังค์ก่อน
ได้เพราะว่ากินคนเดียว
เอามา
ฮะกินคนเดียวเอาหมดนี่นะ
เอามาช่วยส่ง
อูตา อูตา
คนเดียวเหรอ
โอ้ยอันนี้มันสวยอยู่แล้วพี่ตุ๊ก โอ้ยเปลือกบางเชียบ
ลูกเล็กไม่เปลือกบางนะครับ
ว้าลูกเล็กจิ๋วแต่แจ๋วไง
ครับ
นี่ดูเดี๋ยวโอ้โหตายตายตาย
เนี่ยลูกเล็กยัง
จิ๋วจิ๋วแต่แจ๋ว
เนื้อเยอะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยววางให้ทั่ว
ถ้าถ้าถ้าคิด
นี่ดูดิ
ไม่เป็นไรค่ะแป๊บเดียวแป๊บไอของตัวเองคิวอะไรมาแก
แต่แจ๋วโอ้
ฮะคิวอะไรนะ
จิ๋วแต่แจ๋วอ่ะ
ลูกเล็ก
เอา
เจมดลูกนี้อีกลูกหนึ่ง
เอาไป
เอาอันนี้ลงไปก่อน เอาอันนี้คิวยี่ห้าใช่ไหม
ค่ะไปเลือกน้ำพริกมา
แล้วก็ ยี่ห้าแล้วอะไร ก็ลูกค้าอย่างเงี้ยเอาบัตรแล้วไปเลือกน้ำพริก
ครับ
ใช่
มันก็เป็นอย่างเงี้ย
ใช่
อ่า
ไอเราจะให้มารอก็ก็ต้องเลือกน้ำพริกอ่ะ
ใช่ ต้องไปรอใหม่ไหมอ่ะ
ไม่ต้องอ่ะ
ฮะ
ไม่
ให้สละสิทธิ์ไปเลยงั้นคนที่เขารอไปเขาตาย
ไม่ต้อง
ลูกค้าจะตีเราไหมเนี่ย เจมด
เดี๋ยวน้ำพริกก็อยากขาย ไม่อยากให้เขามาเสียเวลารอตรงนี้เราก็ไปเอาน้ำพริกก่อนไง จะตีใครดีระหว่างพี่ญากับเจมด
โอ้สวยมาก โชว์หน่อยดินี่ลูกนี้สวย
เดี๋ยวลูกค้าจะตีใคร
ตีเจมด
โอ้โห
ตีเจมด ลูกค้าตีเจมดนะอย่ามาตีพี่ญานะ
ลูกนี้แข็งนะไปเอาไปเถอะเอาไป
ไปไป คิวมันยาวคิวมันยาว
ได้ทุกคนใจเย็นเอา
ของอะไรครับเนี่ย จะล่วงแล้ว
มีอีกคันหนึ่ง
เอาเอาเอาไป มาคิวอะไร
คัน เอาไปจ่ายตังค์ พันกว่าเนี้ย
สาม
เยอะ
ไม่พันสาม
เขาเขาแปะไว้ข้างเก่ง ไปทีละคนทีละคน ไปเก็บตังค์ก่อนแล้วค่อยมาปอก
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ได้ว่ะไปเอาลูกใหม่ไปเอาลูกใหม่
เอาไปไปจ่ายตังค์เขาพันสามอะไรบอกเขา
อ่ะเอามาเลย
นี่นี่ยืนอยู่นี่ คนนี้อะไรคิวอะไร คิวอะไร
สามห้าสามห้าไปซื้อน้ำพริกมานั่นไงหลักฐานเขาก็นั่นน่ะ
สามห้า เอาลูกใหญ่กว่าดิเจมดเอาลูกเล็กวางล่าง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแป๊บนึงแป๊บนึง
พี่ยาพี่ยาดูให้ เจมดตีมาเดี๋ยวพี่ยานี่ให้
อีก อีกแป๊บเดียวจะโดนตีแล้วจะมดอ่ะอ่ะ
เจมดไม่ให้พี่ยา เจมดไม่
ไม่ใช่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 หยิบไม่ทันเอาไปเอาขึ้นมา
ไม่ให้พี่ญาบอก
เดี๋ยวเหวี่ยงอีกเดี๋ยวเหวี่ยงทิ้งอีก
เวียงโยนทิ้งหมดอะ
เอา F F
ใคร ใครจะมาลุมเรา
เอาไป ไปเอา
เท่าไหร่เอาเก่งมา อันนี้สามห้าไป
เอาเรียบร้อยเอาไปไหนคิวต่อไปไหนล่ะแฮ่ว่าง
เอาบินมาแปะ ไปไป
แล้วไม่ให้เขาไปซื้อน้ำพริกแล้วทำไงอะ
อันเนี้ย
ตายสงสัยสถานการณ์ใกล้โดนตีแล้วเนี่ย
อ่ะพี่หกแปดพี่ยา
โอ้อ่ะต่อต่อจากคนนี้เลย
เอาคนเอา
ต่อไปเลย
ดูอย่างเงี้ยดูเนื้อแล้วก็
อันนี้มันก้านยาวนะ
จ่ายตังค์เลย
โอ้ ห้ามป่ะ
อ่ะเอาอันนี้ลง
เอาออกบินมา
สองไม่ได้กิโลมีอันเดียว
เอาเก่งมาเก่งเก่ง สามบินนะ
โอ้โหดูลูก
หนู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 ฟังเจ๊ อันเนี้ยสามบินคนเนี้ย
ต้องมีคนจัดคิวยืนรอจัดคิว
สามบินไป ไป
อ่าสามห้าสามห้าอีกรอบแล้ว
เจ้าของอยู่นี่สามบินมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เขาต้องมีคนจัดคิวอยู่ตรงนี้คนหนึ่งรวยรวยเฮงเฮงให้ด้วย
รวย รวยเฮง
เฮงเฮงเฮง
เอาไป
สามห้าเรียกสามรอบแล้ว
ไม่ต้องมีบัตรคิวแล้ว เจ้าของยืนรอของตัวเองเลย แล้วก็จ่ายตังค์อยากกินทุเรียน ที่แบบว่ามาแล้วไม่ผิดหวังอะเนาะเพราะว่าตัวไหนที่ไม่ดีพี่ญาก็จะโยนออก
ครับ
เพราะว่าพี่ญาจะพูดกับเจมดเสมอว่าถ้าของไม่ดีไม่ต้องเอามาขาย
ครับ
เนาะพี่ญารับประกันให้แล้วมาเลย
นี่ ครับ
ขายตั้งแต่เก้าโมงจนถึง หนึ่งทุ่ม
ครับ
ปิดวันจันทร์
ครับ
ปิดวันจันทร์วันเดียวเนาะ
ครับ ครับ โอเค
มาซื้อได้ที่โรงงานที่เดียวนะ ไม่ต้องมีนะ
ครับ
ทักเพจไม่ได้นะ
ครับครับ
อ่า